การไล่ระดับสีแบบรัศมีวงกลมนะคะ ก็สามารถนำมาใช้กับการสร้างชิ้นงานของเราได้นะคะ วิธีการก็คืออาจจะวาดรูปทรง จากนั้นก็ให้ทำการใช้เครื่องมือ Selection Tool เลือกพื้นที่ของวงกลมที่เราต้องการไล่ระดับสี แล้วไปที่หน้าต่าง Color เลื่อนมาที่ Color Type คลิกเลือกคำสั่ง Radial Gradient ก็คือการไล่ ระดับสีแบบรัศมีวงกลมนะคะ จากนั้นสังเกตในส่วนของการเลือกค่าสีเราสามารถที่จะเลือกคลิกในส่วนของ อาแม่สีนะคะที่ปรากฏขึ้นมาหรือจะผสมค่าสีเองก็ได้ในกรณีที่รู้ว่าค่าสีแต่ละสีนะคะมีรหัสเป็นตัวเลขอะไรนะคะเราสามารถเลือกสีได้ตามต้องการ เมื่อเลือกสีแล้วนะคะ ปรับปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะคะเพื่อที่จะ ไล่ระดับให้สีมีความ เข้มอ่อนแตกต่างกันไปนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปเลือกสีตามที่ต้องการ อันนี้ก็เลือกปรับค่าสี เราก็สามารถที่จะเลือกใช้นะคะได้ ตามรูปแบบที่ต้องการนะคะว่าอยากได้สีในลักษณะอย่างไรนะคะอย่างเช่นการวาดดวงอาทิตย์เราอยากได้สีเป็นแบบไหนนะคะสีของดวงอาทิตย์เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการ จากนั้นนะคะเครื่องมืออีกส่วนหนึ่งที่ใช้สำหรับปรับแต่งการไล่ระดับสีแบบรัศมีวงกลมก็จะเป็นเครื่องมือ Gradient Transform หรือกดปุ่ม F บนแป้นพิมพ์นะคะเมื่อคลิกเราจะเห็นเครื่องมือที่ใช้ในการหมุนนะคะเพื่อ ปรับเปลี่ยนหรือว่าไล่ระดับสีนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้กับชิ้นงานได้ตามที่ต้องการนะคะเราก็จะเห็นว่าเกิด การเว้าหรือว่าเกิดการปรับเปลี่ยน ทิศทางของสีตามที่เรา หมุนไปนะคะอันนี้ก็ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการสร้างชิ้นงานได้นะคะ